สวัสดีจ้า วันนี้วันจันทร์ที่ 18 เนาะค่ะ มากินยำมาม่าหมูบดเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาร้าใส่พริกผงแซ่บแต่น้ำปลาร้าเส้นมาม่าดูดหายหมดเลยจ้ะนี่จ้ะยั่วๆจ้า ลืมใส่อันมะเขือเทศแต่ไม่เป็นไรเนาะค่ะเนาะมาเด้อจ้ะแซ่บๆน้ำกันจ้ะยั่วไหมยั่วไหมตั้งบ่ค่อยขึ้นเนาะค่ะเดี๋ยวลองจะเห็นบ่คัดเนาะโอเค มาจ้าแซ่บๆน้ำกันได้อจ้ะเด้อกับสาวไทยไลฟ์สไตล์ก็ทำคลิปเกี่ยวก็หาเฮ็ดบ้างกินบ้างทำกับข้าวบ้างเนาะค่ะพาเที่ยวบ้างเนาะค่ะแต่ช่วงนี้ก็บ่ได้พาเที่ยวหรอกค่ะพักผ่อนเอาแรงเนาะค่ะ <laughs> ปกติก็เดินก็ดีออกกำลังกายเนาะค่ะเพื่อนๆมาค่ะแซ่บๆด้วยกันจ้ายั่วๆนะคะแห้งหมดเลยจากอันเส้นมาม่าสูบเอาน้ำปลาร้าหายหมดจ้ะ <laughs> ก็เลยใส่แค่นี้เอาอร่อยแซ่บใส่วุ้นเส้นลงไปห่อหนึ่งมัดหนึ่งห่อหนึ่งกำมืออะค่ะให้คอแบบข้าวนิ่มๆหวานๆเย็นๆกรึบๆอะค่ะเฮ็ดต้มใส่ตู้ไว้ก็เลยบ่ได้เอามากินซ้ำเฮ็ดผึ่งขาลายที่ไปหามาล่ะค่ะขอนสนด้วยเนาะค่ะยังบ่เคยกินเลยจ้ะว่าจะกินวันนี้ก็ยังไงอยู่บ่กล้า <laughs> มาเลยจ้ะเพื่อนพี่น้องทุกคนจ้ะพี่น้องแม่น้องไอดาพี่วิไลน้องเยาน้องหอมพี่อิมเอ็ม FC ใหม่เก่าเด้อจ้ะเด้อมาจ้ะถาดบักเอฟเลยจ้ะยำมาม่าหมูบดไม่ใช่ยำค่ะซั่วขออภัยซั่วมาม่าหมูบดน้ำปลาร้าเนาะค่ะแซ่บอากาศเย็นล่ะดูแลสุขภาพเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆจ้ะ เส้นนุ่ม ต้มบ่โดนจ้ะ เสียดายผักก็บ่มีหมด ซื้อมาสองแพ็ค กินหมดเลย หัวนิดเดียวเองจ้ะ กินเสร็จก็ไปแปรงฟัน บ้วนปากอย่างดี อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็รักกันวันละนิดเนาะ รักกันนานๆ นะจ๊ะ ขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ เพื่อนเก่าที่ยังให้กำลังใจกันตลอดมาเนาะค่ะ กินเสร็จเดี๋ยวจะล้างถ้วยล้างชาม ต้มช้อนต้มถ้วยต้มชามเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำมันบ่ค่อยโอเคอะค่ะ น้ำที่ว่าตั้งแต่น้ำท่วมมามันเชิงแบบมีกลิ่นนะ คือเราก็เลยต้องต้มล้างเนาะค่ะ ยากมาก อยู่ยากลำบากค่ะ ที่นี่ก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ ถ้าขออภัยเลยจ้ะเด้อ ถ้าใครเรายังไม่ได้เข้าไปหาก็อย่าเพิ่งว่ากันนะจ๊ะเด้อ ช่วงนี้เนาะ ทำเสร็จวันนี้ไปแน่ ไปกินข้าวนำจ้ะ <laughs> แซ่บ อยากซดน้ำปลาร้านำเด้ แต่ว่าอันเส้นมาม่ามันดูดหมดนะคะ <laughs> ก็เลยบ่ใส่อีก ใส่แค่สามสี่ห้าทัพพีพอ กินบ่หมดดอกจ้ะ ฟ้าวทำอย่างอื่นเพราะว่าแดดออกเนาะค่ะ เดี๋ยวมันหนาว มาเด้อ ยั่วๆ น้ำปลาร้า มาม่าซาวน้ำปลาร้าหมูบดจ้า เส้นขนมจีนก็มีจ้ะแต่ว่า ยังบ่กิน เอาอันนี้ก่อนมาม่าเนาะค่ะนึกอยากมาม่าวุ้นเส้น วุ้นเส้นแบ่งพี่สาวไป โอเคเพื่อนๆขอตัวกินเนาะค่ะเราก็จะ ทำงานบ้านนิดหน่อยจ้ะเนาะพรุ่งนี้ทำงานจ้ะ ไปเลยนะจ้ะเด้อขอให้ทุกคนมีความสุข เนาะค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า